เจ๊ไปไหนครับ
ไปอุบลค่ะ
ไปทำอะไรที่อุบลครับ
ไปทำอะไรเหรอ ไปส่งมอบรถค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอุบลกัน แต่ก่อนที่จะไปอุบล เราอยากให้ชมกับซุปเปอร์คาร์ที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Ferrari นะคะ เอฟ แปด นะคะ Tributo นะคะ Tributo เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ สวยๆเลย สวยไหมอ่านะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถนะคะปี สองพัน ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็จดปี สองสิบสอง วิ่งเพียงแค่ สองพัน โลเท่านั้นนะคะสำหรับ Ferrari เอฟ แปด นะคะ Tributo ตัวนี้นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะที่เป็นตัวเทอร์โบนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สามพันเก้าร้อย ซีซี twin turbo และแรงม้าแรงแรง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ภายในเวลาเพียงแค่ สองจุดเก้า วินาทีเท่านั้น และคันนี้ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นออปชั่นแบบแน่นๆ ท่วมๆ เฉพาะสีอย่างเดียวเป็นสีพิเศษนะคะ ที่เฉพาะค่าสีอย่างเดียวเนี่ยสองล้านเจ็ดก็คือคันนี้ใส่ออปชั่นมาประมาณ สิบ ล้านนะคะ ก็บอกแล้วว่าเฉพาะแค่สีอย่างเดียวเนี่ยสองล้านเจ็ดและแม็กเนี่ยนะคะ ก็อยู่ประมาณมาดูเลยนะคะ เฉพาะแม็กนี่ก็ ห้าแสนกว่านะคะ และออปชั่นนะคะที่ใส่นะคะ ก็เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Apple CarPlay หรือชุดแต่งต่างๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ เรามาชมความสวยงามกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปอุบลค่ะ สนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนั่นเองค่ะ และตอนนี้ถ้าสั่งรถใหม่ไม่มีแล้วนะคะ เพราะมีในเมืองไทยผลิตมาเพียงแค่ ห้าสิบ คันเท่านั้นค่ะ สวยๆเลย ซุปเปอร์คาร์สายหรูเป็นไงคะ สวยไหมสนใจทักมานะคะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto เอาละค่ะ เอจะเดินทางแล้วนะ ไปอุบลค่ะ เพื่อนๆแฟนคลับเจอกันที่ไหนทักทายค่ะ ไปค่ะ ไปคันนี้ค่ะ ไม่ใช่คันนี้ คันนี้เอาไว้ขาย ใครสนใจทักมานะคะ เอ๊ะไปก่อนนะคะ ไปอุบลไปส่งมอบรถค่ะ